แผนรักษาการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กันบ้างค่ะ ทางด้านของศบคพิษณุโลกนะคะ เขาก็ได้มีการปรับแผนการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เน้นคัดกรองแยกกลุ่มผู้ป่วยให้ชัดเจนก่อนที่จะเข้าสู่ระบบการรักษา ซึ่งจะสามารถช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้สูงค่ะ เมื่อวานนี้นะคะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ประชุมมอบนโยบายการปฏิบัติราชการเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลหรือว่าวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ โดยเน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการทุกจังหวัดไปสื่อสารสร้างความเข้าใจกับประชาชนในเรื่องของการปฏิบัติตนตามมาตรการ ดี เอ็ม ที ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะคะ หรือว่าในมาตรการในเรื่องของกินร้อนช้อนของตัวเอง สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ ให้ความร่วมมือในการอยู่บ้านลดการเดินทาง รวมไปถึงในเรื่องของการสแกนไทยชนะ หมอชนะ และการตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ เอ ที เค นะคะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ
ด้านของนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิษณุโลกท่านก็บอกว่าขณะนี้ได้มีการดำเนินการตามข้อสั่งการตามแนวทางคำแนะนำพร้อมกับวางแผนการบริการผู้ป่วยนะคะโควิด สิบเก้า ทั้งในกลุ่มสีเขียวสีเหลืองสีแดงด้วยการคัดกรองแล้วก็แยกประเภทให้ชัดเจนก่อนเข้าระบบการรักษาทั้งในโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยแล้วก็การแยกกักกันชุมชนนะคะแล้วก็การจำหน่ายกลับบ้านเพื่อรักษาต่อที่บ้านโดย Home Isolation ค่ะปัจจุบันจังหวัดพิษณุโลกเองก็มีการรับผู้ป่วยที่ร้องขอเดินทางกลับภูมิลำเนาเกือบหนึ่งร้อยรายนะคะรวมทั้งผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากการสัมผัสในชุมชนแล้วก็กลุ่มก้อนรวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม รายรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เจ็ดร้อยหกสิบเก้า รายเสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ สาม รายของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ